คู่เอกของรายการศึกรวมพลคนแปดริ้วจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับยอดเก็บได้ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ ต่างชาติ หกสิบเจ็ด คนครับผลงานของสจวิชิตอ่องละออ มาดูเสกสรรอขวัญเมืองครับนักชกจากพรหมคีรีนครศรีธรรมราชครับเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนครับ วัย ยี่สิบแปด ปีครับ เจอกับซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตหรือว่าซุปเปอร์เล็กวอสังประภัยเดิมนะครับ นักชกจากตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับ ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับช่วงเช้านี้เสกสรรนี่ลดบักโกลกเลยทีเดียวนะครับประมาณสามปอนด์อุ้ยแข้งขวาขึ้นก้านคอครับ ส่วนซุปเปอร์เล็กนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด นะครับลดไปแปดขีดครับกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เนี่ยครับ เจาะยางด้วยนะครับซุปเปอร์เล็กเอาโยนเข่าขวามาครับเสกสรร เสกสรรนี่ล่าสุดได้ค่าตัว สองแสนห้าหมื่น บาทโอ้โหวางมาสองแข้งครับ ในการเจอกับรถเหล็กเจ้าทะเลทองครับที่รัตภูมิสงขลาครับคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมจักร ไฟนี้ก็อย่างน้อยๆนี่ต้องมีแสนแปดนะครับเสกสรรครับ ในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่นะครับถือว่าเป็นนักชกคู่บุญของโปรโมเตอร์สมหมายหัวหน้ากลุ่มในทีเดียวครับส่วนซุปเปอร์เล็กนี่จากสายศึกแข็งเพชรยินดีครับ โอ้ละครับเสียบแล้วครับ เสียบขวามาครับเสกสรรครับซุปเปอร์เล็กตีขวาครับ รับเยอะไม่ได้นะครับนี่ครับอาเสียบมาแล้วเสียบคืนครับยกที่สามปล่อยตัวมานี่แดงต่อเจ็ดสี่ครับ เดินเข้าหาแข้งขวาครับซุปเปอร์เล็ก แหม่ฮุกซ้ายไม่ถึงครับ แข้งขวาครับเสกสรร เด้งตีขวาครับเสกสรรครับ แฟนๆน่ะชอบครับเสกสรรชกนี่ชกกับใครก็ไม่เคยเอาเปรียบคนดูครับ ชกสนุกครับ ซุปเปอร์เล็กก็ไม่ยอมครับ โอ้ยแทงเข่าฟันศอก ฟันศอกขวามาครับเสกสรรซุปเปอร์เล็กแทงเข่าเอาเจอกับปั้นขวาของเสกสรรครับ แข้งขวาครับซุปเปอร์เล็กเสกสรรแทงเข่าขวาครับ ฟันศอกขวาครับ แทงเข่าขวามาครับซุปเปอร์เล็กเสกสรรหมัดเจอแข้งขวาแข้งขวาคืนครับ เอ้าโอ้โหแม่เกี่ยวได้แล้วทุ่มทิ้งไม่ได้ครับหมัดขวาครับ ฮุกซ้ายครับ หมัดขวาครับเสกสรรครับเนี่ยครับ หมัดซ้ายนี่เช็คระยะเอาฮุกซ้ายแม่แทงขวาไม่ถึง อุ้ยแทงขวาแล้วเสียหลักครับ จังหวะหลวมไปนิดนึง สู้ต่อ แทงเข่าขวาครับซุปเปอร์เล็ก เสกสรรเดินครับโยนเข่าขวาครับ แข้งขวาเตะไม่เข้าครับดอกนี้ หมัดขวาไม่ถึงครับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กก็ไม่ถึงเอ้าแข้งขวามาแทงขวาตามครับ เหน็บขวาครับเสกสรร คนละเข่าครับ กรรมการแยกออกมา แข้งขวาโอ้ขวาแล้วโหน แล้วก็หมดยกที่สามครับได้ดูกันเต็มอิ่มครับ เป็นคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยนี่รอติดตามกันเยอะเหลือเกินครับ เสกสรร สี่ฟอร์มหลังก็ชนะพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกที่ชุมพรแพ้รถเหล็กรายการใหญ่ที่ลุมพินีครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไกล ไปชนะแซมมอนเดกเกอร์นะครับที่แม็กมวยไทยครับแล้วก็มาชนะรถเหล็กล้างตาได้สำเร็จอูลุยใหญ่เลยครับตอนนี้เสกสรรครับ ราคาเสมอแดงครับ อยู่ที่เสกสรรครับแม่ทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัดบวกคืนเหมือนกันครับซุปเปอร์เล็ก อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต หมัดขวาตรงเจอแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กหมัดขวาแทงเข่าขวาครับ หมัดขวาซ้ายขวา มาเป็นพายุบูแคมเลยครับ เดินต่อ หมัดขวาเจอแข้งขวาครับแข้งขวาครับ เสียบขวามา อ่ะแหมหัวที่หัวต่ำโยนเข่าขวาครับเสกสรรแต่จุดตกกันมาไม่ดีครับ หมัดนี้ไม่ถึง แข้งขวาหมัดขวาครับแหมหน้าหงายครับซุปเปอร์เล็ก โอ้มาหลายอย่างครับ แข้งขวาครับเสกสรร ลากมาตีเข่าขวาครับ เสกสรรนี่ก็ถือว่าเป็นนักชก เรียกว่าที่แฟนมวยนี่ชอบมากครับ นิสัยดีด้วยครับก็นิสัยดีทั้งคู่ครับ โอ้จะบอกเป็นน้องรักผมทั้งคู่เลยครับ เชียร์ไม่ถูกเลยครับอยู่ตรงกลางอะดีที่สุดครับ เอาละครับเข่าแรกเข่าเข่าแรกเข่า ตีเข่าขวาแทงเข่าขวาโต้ครับซุปเปอร์เล็กฮึดขึ้นมาเหมือนกันครับซุปเปอร์เล็ก โอ้โห สนุกถึงเงิน ถึงเงินโยนแข้งขวาเอาหมัดมาแทงเข่าขวา กำปั้นขวาครับเสกสรร ดูฮะชกกันอย่างนี้ครับคุ้มค่าตั๋วคุ้มค่าเงินหรือเปล่าครับ โอ้ครับทีมงานเพชรยินดีกับ สมหมายก็ยืนอยู่กลุ่มเดียวกันครับ <laughs> ก็มวยกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมอ้าวเอาเสียหลักไม่ล้มครับเสกสรรครับ โอ้มันจริงๆมันพะยะค่ะ หัวใจหน้ากราบทั้งคู่ครับ ดันเข้าเชือกแล้วก็อัดด้วยแข้งขวาครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก เสียบซ้ายครับซุปเปอร์เล็กเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งกระทุ้งขวาครับเสกสรรก็ตีขวาครับ ตีซ้ายมาตีขวาครับเสกสรรก็รัดเอวตีหมดยกที่สี่ครับ โอ้ยัง มั่นอกมั่นใจอยู่ทั้งคู่ครับ แต่ละหลักทรัพย์นี่อยู่ที่ทางด้านของเสกสรรได้เปรียบนะครับประมาณสามหนึ่งสี่หนึ่งครับ สู้กันต่อครับ สู้กันต่อครับ โอ้เร่งขึ้นมาครับซุปเปอร์เล็กกรรมการธนงครับแยก ก็เหนื่อยทั้งนักมวยเหนื่อยทั้งกรรมการแล้วครับเหนื่อยทั้งกองเชียร์ด้วยครับโอ้บีบหัวใจมาก แข้งซ้ายครับเสกสรรเจอขวาของซุปเปอร์เล็ก แทงมาตีซ้าย อ่าตีขวา กระทุ้งซ้าย โอ้นี่ครับอือหืออ้าว ซอยกันไม่ยั้งครับ โอ้ต้องชื่นชมเลยครับอุ้ยแข้งขวาครับเสกสรรครับ ซุปเปอร์เล็กรัดแล้วก็ตีขวาตีในครับตีในครับเสกสรรก็พยายามยกบังครับ โต้อยู่ไม่เลิกเหมือนกัน หันไปมองทีมงานครับ ทีมงานนี่มีทั้งว่าที่พ่อตาปืนไทยปิ่นสินชัยนะครับ มีอาจารย์ปราโมทแสงอรุณนะครับ มีน้องใบเตยนะครับ แฟนสาวก็มาเชียร์อยู่ด้วย ดูกันละเอียดเลยครับแฟนมวยครับจัดให้ดูครับอ้าวแข้งขวาของซุปเปอร์เล็ก เสกสรรรวบเอว ซุปเปอร์เล็กตีเสกสรรก็รัดเอวตีครับ มีราคากลางอากาศนี่ขยับไปถึงเสกสรรต่อสิบหนึ่งเลยนะครับเอาแข้งขวาโต้ด้วยขวาเอามาขวาอีกทีหนึ่งครับซุปเปอร์เล็ก ให้ดูกันละเอียดทุกอาวุธเลยครับ ตอนนี้ออกมาวิ่งเป็นรอบๆนะครับไม่ใช่วิ่งแก้บนนะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ยอดเหล็กเพชรได้วิ่งแก้บนไปแล้วครับเจ็ดรอบสนามมวยใหญ่ๆเอาหมดยกสุดท้ายครับเนี่ยครับน้องก็กราบพี่ครับหมดหน้าที่ของทั้งพี่ทั้งน้องครับ นี่เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์สภามวยไทยโลกด้วยครับ ก็แชมป์ใครก็ต้องการแล้วครับเพื่ออนาคตด้วย มีดีกรีแชมป์ก็หากินได้อีกนานครับ ต่อให้เลิกมวยไปแล้วครับก็มีการรวบรวมคะแนนครับ นี่ครับอาจารย์ปราโมทแสงอรุณครับจากมรัตนบัณฑิตนะครับนี่เป็นอาจารย์ที่มีแต่ให้จริงๆนี่สุนทรอู่ทองครับที่ปรึกษาคนสำคัญของกลุ่มพลังใหม่ คะแนนออกมานี่ท่านแรกนี่สี่สิบแปด สี่สิบเก้าครับ คนที่สองนี่ก็สี่สิบแปด สี่สิบเก้าครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าครับเอกฉันท์สามเสียงครับ ก็มีเสียงโห่และก็มีเสียงปรบมือครับก็แน่นอนแล้วครับในมุมมองของคนเล่นการพนันครับ แต่ว่า ความสำคัญนอกเหนือจากชัยชนะ ก็อยู่ตรงนี้ครับมันเป็นความสวยงามของกีฬามวยไทยของเราครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะครับ นี่ชาติบุรีรัมย์ก็ขึ้นมานะครับพันเอกสุพนัทแก้วหิรัญครับก็มาคาดเข็มขัด เชื่อว่ามีไฟต่อไปมีภาคสองแน่นอนครับซุปเปอร์เล็กกับทางด้านของเสกสรรครับ ยอดเยี่ยมครับ